หนึ่งนานมาแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งเขา ตัวของเขา เปียก เขาก็ไปร้านเสื้อผ้าแล้วเขาก็ได้แต่ร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้าก็ โลโทโหกมาก แล้วเขา ก็ไปร้านเสื้อผ้าอื่นๆแล้วก็โลโทไปหมด แล้วเขาก็ไป ร้านเสื้อผ้าตรงกลางถนน เหิน โลโทอีก ทันใดนั้นเขาก็กลับบ้านไปเลยเขาก็ ไปร้านที่บ้าน หัน แทน แล้วเขาก็ไม่กลับมาต่ออีก อย่าให้ทิ้งสภาพไว้แบบนั้น แล้วเดี๋ยวก็ต้องเอาไป ล้าง ถ้าไม่เอาไปล้างมันจะเน่า ถุงมันจะเปียก อันนี้สอนให้รู้ว่า ห้ามปล่อยชักโครกไว้แบบนี้เดี๋ยวมันก็ต้องเอาไปซัก ด้วย